รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการก้าวที่กล้านะครับรายการที่พาคุณผู้ชมไปเปิดประสบการณ์นะครับแล้วก็เรียนรู้รวมถึงสัมผัสนะครับมุมมองของการใช้ชีวิตระหว่างคนทั่วไปและก็คนพิการนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นผู้พิการทางสายตานะครับแต่ว่าเขาเป็นครูครับเป็นครูสอนศิลปะการแสดงแห่ง Blind Theatre นะครับที่จะมาช่วยกันปลุกกระแสแล้วก็สร้างการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้พิการกล้าที่จะก้าวออกมาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนะครับวันนี้ผมนัดเขาไว้นะครับคุณครูโสภณ ทับกลองหรือว่าคุณครูทอฟฟี่ของพวกเราครับ ก็นัดครูทอฟฟี่ไว้นะครับที่บ้านที่แถวๆรามอินทรานะครับซึ่งก็ถือว่าครูนี่เป็นหนุ่มกรุงเทพเลยครับเกิดและเติบโตแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับนัดไว้ที่บ้านเลขที่ 29/206 นี่แหละครับคุณครูสวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีครับ
คุณครูทอฟฟี่ผมโตโต้นะครับขออนุญาตเข้าไปนะครับ
อ๋อ ได้ครับ
โหคุณครูครับ
อ่ะครับ
เห็นมีรองเท้าหลายคู่ผมต้องแอบถามก่อนคุณครูอยู่กี่คนครับที่บ้านหลังนี้
จริงๆบ้านนี้แต่ก่อนก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่คนเดียวครับใช่ครับ
รองเท้าที่เห็นนี่คือ
ปกติผมจะออกกำลังกายครับแล้วก็เต้นด้วยรองเท้าค่อนข้างจะได้ใช้เยอะอะฮะ
อ๋อนี่แสดงว่าแต่ละคู่นี่ที่ครูวางไว้
ใช่ครับ มันก็จะมีบางคู่ที่เราจะใช้ประจำอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะเราก็จะเลือกใช้บ่อยๆหน่อย
อย่างคุณครูเนี่ยก็ต้องออกไปใช้ชีวิตแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
จริงๆก็คือจบม .6 ม .6 ก็คือขึ้นมหาลัยอย่างเงี้ยก็จะแบบออกมาแบบอโลนคนเดียวเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยฮะในการที่แบบเดินทางรถเมล์ยังไงรถตู้ยังไงหรือว่ารถไฟฟ้ายังไงอะไรเงี้ยครับ
วันนี้คุณครูเนี่ยจะออกเดินทางเนี่ยเข้าไปที่ไหนในกรุงเทพ
วันนี้นัดครูสอนเต้นไว้ที่ทองหล่องั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปทองหล่อกัน
โอ้โห
ใช่ครับ
รามอินทราไปทองหล่อ
เฮ้ยไม่ยาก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 
เฮ้ย <laughs> ทำไมครูว่าไม่ยากนี่ผมแบบถ้าผมหลับตาแล้วผมใช้ชีวิตเนี่ย
ไม่ยากอย่า ครับ
อย่าว่าแต่ออกเดินทางเลยนะแค่เลือกรองเท้าของครูเนี่ย
อืม
ก็
ครับ
ยากแล้วแต่ครูบอกว่าไม่ยากทำไมอ่ะนี่จากรามอินทราไป
ผม อ๋อ
ทองหล่อ
จริงๆคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมว่าเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมต่างๆนี่มันค่อนข้าง support คนพิการว่าให้คนพิการเนี่ยเราสามารถเดินทางได้ง่ายคนไม่รู้ว่าคนพิการเรียก Grab ได้หรือว่าคนพิการใช้มือถือได้หรือว่าคนพิการสามารถเล่น Facebook หรือเล่น LINE ได้ ใช่ไหมอ่ะอันนี้ไม่รู้
มาดูครับครูจะไป ที่ทำงานรามอินทรานะเริ่มต้นจากรามอินทราไปทองหล่อเนี่ยเห็นวิธีการ
ใช่ครับ ครับ
เตรียมตัวเตรียมความพร้อมก่อนที่จะออกเดินทางก่อน
อ่า
เชิญครับครู ห้องแต่งตัวนี่จัดระเบียบเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็จะมีไว้อีกห้องที่เป็นห้องนอนก็จะเป็นโซนที่แบบเราจะแยกสีเช่นพวกสีขาวหรือสีดำไว้เพื่อให้เราแบบกันพลาดของเรา
เดี๋ยวก่อน
ไอ้ฮะ
ครูกำลังแยกสีแยกยังไง
สมมติเรามาดูตรงนี้ครับ
น่าสนใจครับ
ผมจะจำเนื้อผ้าไม่ได้ว่ามันสีน้ำเงินเราก็จะจำจากนี่ครับลักษณะของผ้าที่มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนซื้อมาเนี่ยเรารู้ว่าสีอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
จาก
การ
ข้อมูล
บอกของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอตอนนี้ก็คือครูก็วางไว้อันนี้ สีน้ำเงิน
ใช่ครับ
ครูทอฟฟี่ครับ
อ๋อครับ
ทำไมครูให้ความสำคัญกับการเลือกเครื่องแต่งกายตั้งแต่หัวจนเท้า
เราออกไปข้างนอกเราก็อยากแต่งตัวดีใช่ไหมครับเราว่าคนมองไม่เห็นก็เช่นเดียวกันหมายถึงว่าเรามองไม่เห็นเนี่ยไม่เห็นอะไรแล้วเราจะไม่แคร์หรือว่าเราจะไม่ห่วงภาพลักษณ์หรือว่าการแบบคนมองเข้ามา
อ๋อ
ซึ่งผมว่าจริงๆเนี่ยการแต่งตัวเรามันต้องแบบโอเคมันมีแฟชั่นอ่ะมันมีอะไรต่างๆเราก็แต่งได้อะแค่เรารู้สึกว่าเสื้อผ้าไม่ได้แต่งยากเราไม่ได้ใช้สายตาในการที่แบบต้องเลือกเราสัมผัสได้เราก็เลือกมันได้เหมือนกันเราก็แต่งมันได้เหมือนกันอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ผมชอบว่ายิ่งไม่เห็นเนี่ยเราต้องยิ่งให้ความสำคัญ
ใช่ครับ
เพราะว่าคนรอบๆที่เราไปใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยเขาอาจจะมองและตีความไปในมุมที่แตกต่างกันไปเลย
ใช่ไหม เพราะว่าเราปกติถ้าเรามองเห็นเนี่ยหุยคนเอ๊ะคนมองทำไมมองเราลักษณะอย่างนี้แบบเอ๊ะ
อุ้ยทำไมอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ
เอ๊ะเออใช่ไหมเฮ้ยตัดผมคุณตัดผมอย่างนี้หรือเปล่าแล้วคุณมองอย่างนี้เอาคุณเริ่มไม่มั่นใจแล้วตัวเราครับเราต้องจัดระเบียบตัวเราให้ได้ก่อน
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็โอเคมันไม่ได้ยากอะไรก็เริ่มจากตัวเราก่อนอะไรอย่างเงี้ย
สังเกตดูนะครับนอกจากเครื่องแต่งกายแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็น ครูเนี่ย
ครับ
หยิบของจากในตู้เย็น
ครับ
แล้วก็เอามาใส่
ครับ
ในนี้
ครับ
ซึ่ง
ครับ
เป็นกล่อง
น่ารักน่ารักเปิดดูได้เนี่ยเปิดให้ได้ เปิดดีกว่าเอ้ยมันต้องมีให้ดู
เป็นกล่องนะครับอันนี้
อันนี้โอเคครับกล่องนั้นเปิดได้เห็นเป็นอะไรฮะคุกกี้นี้ครับผม
โอ้ข้างในเป็นคุกกี้อ่ะ
ทำให้ friend zone ผม
ว้าวโอ้
ใช่คุกกี้นี้มีความพิเศษนะครับมันเป็นคุกกี้ที่ไม่ธรรมดามันคือคุกกี้ตู้ปลา
อ๋อ
อย่างนี้ฮะใช่ผมทำเอง
ทำเพื่อ
เอาจีบหญิงเนี่ย
ว้าว นี่โห
ก็เดี๋ยววันนี้เราไปเจอเขาในคลาสที่ผมต้องไปสอน
บอกคุณเลยนะ
ได้
นี่โอเคนะครับพร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมแล้ว
<laughs> โอเคได้ครับ ได้ครับ วันนี้
ผมต้องถามก่อนครูจะเลือกคู่ไหน
ผมจะเลือกคู่ไม่ใช่คู่นี้เอาคู่นี้ดิ
อ่า อ่า
หาข้างมันก่อนข้างมันอยู่นี่ข้างเจอครับโอเคครบข้างครับสีเขียว
อ๋อ สีเขียวนี่ สีเขียว <laughs> เลือกสีเขียวเพราะว่ามันจะได้คุมโซน
ใช่ครับ ใช่คุมโทนหน่อยครับ
แล้ววิธีการออกจากบ้าน
ก็เดี๋ยวผมจะเรียกแก๊ป
อ๋อเรียก Grab นะครับ
ไปอย่างเงี้ยครับใช่ครับผม แต่เราจะซิ่งหน่อยเพราะว่ารถมันติด
รถมันติดนะครับ
ใช่ครับอาจจะเป็นไบค์ไปเลย
จริงๆไกลมากนะครับเนี่ยจากบ้านไป
ก็เดี๋ยวผมจากนี่ครับเราก็จะไปต่อเป็น รถไฟฟ้ากันก่อน ใช่ครับอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะต่อเป็นทองหล่อค่อนข้างจะหลายต่อหน่อยแต่ว่าก็ชินนะฮะ
ส่ง รับ ส่ง ใส่จุดหมายปลายทาง ส่ง ใส่จุดหมายปลายทาง
ฮัลโหลครับแก๊ปใช่ไหมครับพอดีผมพิการทางสายตานะครับเดี๋ยวมาตามที่ปักหมุดเลยนะครับ อ๋อครับเดี๋ยวผมจะใส่หมวกสีน้ำเงินยืนรออยู่หน้าบ้านนะครับอ๋อได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
อ๋อนี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วอ๋อโทรมาประสานเรียบร้อย
ได้ครับ ใช่ครับบอกแก๊ปแล้วครับ
ก็คือเราก็ต้องบอกให้เขารู้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะบางทีคนก็อาจจะลืมอ่านแล้วก็โทรไปบอกเขาหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อแบบ อีก5 นาทีเราจะมาครับ
อีก5 นาทีรถกำลังจะมาจะพร้อมแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็จากที่บ้านของคุณครูทอฟฟี่นะครับหรือว่าน้องทอฟฟี่ของเรานี่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
มาที่นี่
ก็มาถึงสถานี
BTS หมอชิด
BTS หมอชิดแล้วนะครับ
ครับ
นี่ต้องเดินทางต่อ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางจาก BTS หมอชิดขึ้นรถไฟฟ้าไป
ครับ
ทองหล่ออีก25 นาที
25 นาที
โดยประมาณ
เดี๋ยวตามไปดูครับตามไปด้วยครับเชิญครับ
โอเคครับ
เพราะสังเกตจากการเดินออกมานะครับจากข้างล่างมาถึงด้านบนเนี่ยก็จะใช้ความคุ้นชินนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคือเหมือนให้มาอำนวยความสะดวกนะครับก็ มีการพูดคุยกันนะครับว่าจะไปทางไหนทำอย่างไร แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พาไปที่ จุด ขายตั๋วนะครับ จริงๆก็คือทอฟฟี่อ่ะออกมาใช้ชีวิตแบบนี้ตอนนั้นครั้งแรกเลยเป็นความรู้สึกเป็นยังไง
โหยผมว่ามันเป็นความที่น่ากลัวครับเพราะว่าเราไม่เห็นระหว่างทางว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่ามันจะมีความตื่นเต้นหรือความกลัวระหว่างทางตลอดเวลาแต่ว่าผมรู้สึกว่าเราโชคดีเราอยู่ในเมืองไทยที่คนเนี่ยพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือเราเมื่อเราลำบากหรือเมื่อเราเอ่ยขอความช่วยเหลือไม่มีใครที่
อ๋อ อ๋อ
จะปฏิเสธเราอันนี้เรารู้สึกว่าเราก็อุ่นใจในการที่เดินทางในแต่ละครั้งเหมือนกันมองไม่เห็นไม่ใช่ว่าเดินไม่ได้ใช่ไหมเห็นไหม
อ่า
ถ้าลำบากนิดหน่อยในการขึ้นมารถไฟฟ้าเองก็ไม่ได้ยากสุดท้ายเราก็มีรปภที่จะรอรับ
อืม อืม ครับ
หรือว่าคนที่มันอยู่รอบๆตัวเราเรารู้สึกว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อย
คือมันอาจจะเหนื่อยหน่อย
เออ
แต่ว่ามันก็ทำได้อยู่เหมือนกัน
ใช่
นี่มาแล้วนะครับ รถไฟฟ้าเตรียมออกเดินทางคราวนี้พี่ๆเขาจะดูแลเข้าไปจนถึง
โอเคครับ ก็เดี๋ยวพี่เขาจะนำส่งตอนโบกี้ครับแล้วก็จะบอกแต่สถานีให้รับ
จริงๆแล้วเราก็มีโอกาสเรียกร้องได้แล้วเนี่ย
จริงๆคนพิการไม่ได้เป็นคนพิเศษคนพิการคือคนปกติแค่เขาขาดประสาทสัมผัสบางอย่างไปแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าประสาทสัมผัสบางอย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาเหนื่อยขึ้นนิดนึงแต่ไม่ใช่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้
อืม อืม
ผมว่าก้าวแรกสำคัญ
อืม
ก้าวแรกสำคัญมากเพราะว่าจริงๆก้าวแรกมันจะกลัวกลัวมากนะแต่ก้าวนี้จะเป็นก้าวที่สำคัญของคุณเมื่อคุณกล้าก้าวออกมาคุณจะรู้ว่าจริงๆมันไม่น่ากลัวอย่างที่คุณคิดครั้งแรกมันอาจจะพลาดมันอาจจะไม่ดีแต่คุณมั่นใจเถอะครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4มันจะดีขึ้น
จากที่พักที่ซอยมายาลาบนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาที่ ออฟฟิศนะครับแห่งหนึ่งที่ย่านทองหล่อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ทอฟฟี่นี่ก็มาที่นี่นะครับเพื่อจะมาซ้อมเต้นก่อนที่จะไปที่ Blind Theatre ครับ ผมเดินตามเสียงดนตรีมานะครับ แล้วก็นี่แหละครับในห้องนี้เนี่ยทอฟฟี่กับครูก็กำลังซ้อมเต้นกันนะครับถ้ามองถึงความตั้งใจ ของทอฟฟี่แล้วเนี่ย ตั้งใจ เกินร้อยเลยนะครับ โอ้
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ อันนี้คุณครู
ครูกลาง
ครูการนะครับที่เดินทางมาที่เนี่ยก็เพื่อมาซ้อมเลย
คุณครูการครับ ใช่
ใช่
โอ้คือการสอนผู้พิการทางสายตาเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
หูมันต้องใช้ศาสตร์ทุกอย่างเลยนะไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว
<laughs> ใช่ครับต้องอธิบายชัดเจนละเอียดและตรงแล้วก็
ชัดเจน
ให้เขาลองสัมผัสครับอันนี้ผมก็ได้ทริคมาจากทอฟฟี่เหมือนกันอีกทีนึงว่า
เมื่อสักครู่ที่ซ้อมคนเดียวอ่ะ
อ่ะครับ
มีกล้องอยู่3ตัวนะ
เดี๋ยวพี่โต้งอ่านป่ะเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้อามาตบมือให้ความมุ่งมั่นเลย ตอนเรียนเนี่ย
ครับ
จบมหาลัยเนี่ยจบคณะนี้เลยปะ
ไม่ผมเรียนรัฐศาสตร์ไง
แล้วทำไมถึงเอาดีเอามามุ่งมั่นในเรื่องของศิลปะการแสดงอะ
ผมเพิ่งมาหาตัวเองเจอก็เจอตอนเจอพี่หลุยนี่แหละผมรู้สึกผมโชคดีที่มาเจอการแสดงมาเจอการเต้นที่แบบผมรู้สึกว่าผมไปกับมันได้
ยังเชื่อเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอยู่ไหม
ผมใช้ละครใช้การแสดงใช้การเต้นเนี่ยที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดคนเปลี่ยนแปลงมุมมองเปลี่ยนแปลงสังคมที่คนพิการกำลังเดินทางในสังคมนี้อยู่
มันคงไม่ใช่เรื่องแค่การแสดงอย่างเดียวเท่านั้นแต่เหมารวมถึงเรื่องการใช้ชีวิตเลยไหม
ใช่ครับ ใช่ผมรู้สึกว่าอยากให้ตัวเองเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าคุณบอกว่าศิลปะการแสดงมันยากอ่ะคุณเห็นไหมล่ะนี่มันยากไหมถ้าคุณเห็นผมทำได้อยู่แปลว่าไม่ยากผมบอกว่าทุกคนแค่ พยายามอ่ะถ้าวันนี้ไม่ได้อีกวันหนึ่งคุณก็ลองพยายามมันใหม่ เท่านั้นเอง
เราจะได้ยินชื่อคนคนหนึ่งที่ทอฟฟี่พูดถึง มาโดยตลอดนะครับก็คือพี่หลุยนั่นเองนะครับแล้วทั้งสองคนเจอกันได้ยังไงครับ
7 ปีก่อนเลยนะครับก็คือว่าตอนนั้นผมกับเพื่อนๆนะครับ
7 ปีก่อนนะครับ
search อินเทอร์เน็ตไปเจอว่าเฮ้ยมันมีการสอนการบ้านคนที่มองไม่เห็นอะไรเงี้ยฮะครับแล้วก็ไปเจอทอฟฟี่อะไรเงี้ยฮะคือมันก็แปลกใจมันเหมือนกับเป็นคนตาบอดคนแรกในชีวิตของพวกเราครับที่เราได้พูดคุยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มีมุมมองน่าสนใจอย่างเงี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
เรามีคำพูดหนึ่งในสังคมบอกว่าแบบเฮ้ยเราเท่าเทียมกันอะไรเงี้ยผมก็ถูกกรอกหูเนาะพอผมมาดูในมุมของที่ว่าเราครับทำสื่อเนาะเราเป็นคนทำละครเวทีอย่างเงี้ยครับผมก็มองกลับมาเอ๊ะถ้าเกิดมันเท่าเทียมกันทำไมผมไม่เคยเห็นคนตาบอดในโรงละครวะผมไม่เคยเห็นสื่อทางเลือกที่ถูกพัฒนาให้กับคนที่มองไม่เห็นโดยเฉพาะ
ก็เลยมารวมกัน
<laughs> ก็มารวมกัน เราอะครับมีภาพหนึ่งเนาะว่าคนที่มองไม่เห็นนะครับจะเป็นแบบไหน แต่ว่าพอมาคุยทอฟฟี่วันแรกครับเหมือนแบบโอ้โหเราเองครับที่ไม่ได้อัปเกรดเขาก็มีมุมที่คุยสนุกที่แบบว่าเล่นมุกอะไรก็เข้าใจอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโอเค
ครับ
ถ้าอย่างนี้เองก็ไม่น่าจะยากที่เราจะแบบจะอยู่ร่วมกัน เพราะว่าเราคุยภาษาเดียวกันนี่หว่า
ครับ
เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมช่วงบ่าย
ครับ
ที่เราจะมีคลาสพิเศษในการที่จะไปสอนนักเรียนที่ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น
ผมสมัครเรียนด้วยนะ
ได้
ระหว่างที่ทอฟฟี่ออกไปเตรียมการสอนก่อนนะครับผมก็ขอคุยกับหลุยเรื่อง Blind Theater ครับ จริงๆ Blind Theater นี่เป็นสิ่งใหม่ไหม
Blind Theater ครับไม่ใช่เป็นวิธีการใหม่นะครับคือมันเป็นวิธีการที่ผสมผสานต่างประเทศนะครับเขาใช้วิธีการคือ ให้คนที่มองไม่เห็น เล่นละครหมดเลยใช่ไหมครับแล้วคนที่มองเห็นเป็นคน support อาจจะอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่สิ่งที่เรากำลังจะทำอะครับคือเราไม่ได้มองเรื่องนั้นครับเรามองเรื่องที่ว่าเฮ้ยมันต้องทำร่วมกันวิธีการเล่นละครแบบ Blind Theater ก็คือการที่เราเรียกว่าละคร6มิติ คนดูจะต้องได้รับรสกลิ่นเสียงสัมผัส เราตั้งคำถามกับคนที่มองไม่เห็นว่าเฮ้ยเวลาคุณดูการแสดงหรือดูหนังอะไรพวกนี้ครับ
คุณสัมผัสยังไง
คุณต้องการอะไรเขาก็บอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดให้เขาดูหนังปกติ หรือว่าดูละครปกติเขาดูที่บ้านก็ได้ท่านแต่พอคุณออกมาแล้วครับ คุณต้องการสิ่งที่มันเนี่ยพัฒนาเรื่องของสัมผัส ก็เลยหยิบตรงนี้ครับที่เขาต้องการนะครับมาพัฒนาต่อ
วันนี้ก็มีคอร์สนะครับในการจัดฝึกนะครับการเต้น นี่ในคอร์สนี้ก็จะเห็นทั้งคนทั่วไปนะครับแล้วก็ผู้พิการทางสายตาก็มาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันนะครับโดยมีครูทอฟฟี่นะครับพร้อมที่จะฝึกกันในวันนี้ครับ
มีดีฟรีเปล่าอ่ะ
ผมพาคินครับพาคิน
พากินอะไรล่ะ
เริ่มต้นกระบวนการเนี่ยมันมีวิธีคิดหลักคิดยังไงบ้างอะ
ผมสนใจเรื่องเกี่ยวกับความกลัวและความเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยครับผมเลยเอา choice ในการที่คุณจะอยู่กับความกลัวได้ไง แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นสำหรับคุณทั้งมองเห็นหรือมองไม่เห็น
ครับ
มันมีอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นกับความรู้สึกคุณในตอนนั้น แล้วคุณจะรับมือกับมันได้ยังไง ทุกคนเนี่ยบางคนก็จะมองเห็น แล้วก็จะมีคนที่มองไม่เห็น นี่คือความพิเศษของคลาสเราแล้วเราจะออกแบบยังไงที่ให้เขาสามารถเรียนร่วมกันได้
ครับ
ถ้าเราเห็นว่าคลาส acting ปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าอุ้ยคนตาบอดก็คือต้องเรียนกับคนตาบอดหรือว่า
อืม
คนปกติก็คือเขาก็เรียนคนปกติหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เรารู้สึกว่าสังคมมันคือสังคมที่อยู่ร่วมกันเราแค่บิดกิจกรรมใหม่ออกแบบมันขึ้นมาใหม่ถ้าคนปกติปิดตาคุณจะได้ choice อะไรเข้าไปกับความกลัวที่เกิดขึ้นหรือพื้นที่ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ
อ๋อ
หรือคนตาบอดที่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้เลยเขาจะได้เรียนรู้อะไรเท่านั้นเอง
อืม
เราถ้าเราคุยอย่างเงี้ยพี่โต้งคงจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่
ครับอ้าว
ผมว่าพี่ต้องไปเข้าไปอยู่ในคลาสผมแล้วแหละ
เฮ้ยอ๋อให้ผมร่วมเป็นส่วนหนึ่งด้วย
นักเรียนครับตบมือต้อนรับพี่โต้งหน่อยครับ
ครับ โอ้โห โอ้ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคุณครูแล้วก็เพื่อนๆร่วมคลาสทุกคน
โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ทุกคนหลับตาให้หมด แล้วผมอยากให้ทุกคนจับมือกันเป็นวงกลมให้ได้ในตอนหลับตา ลองเปิดตาดูซิว่ากลมหรือยัง
เวิร์กช็อปก่อนหน้านี้เป็นเรื่องราวกิจกรรมระหว่างคนทั่วไปกับผู้พิการนะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็น สิ่งที่เป็นประสบการณ์ของคุณครูของเราเนี่ยแหละครับที่มีองค์ความรู้เนี่ยเอามาถ่ายทอดนะครับแล้วก็เห็นเลยว่าเขามุ่งมั่นเขาตั้งใจที่จะถ่ายทอดให้กับผู้พิการทางสายตาทั้งสองท่านเนี่ยนะครับได้นำเอาประสบการณ์เอาความสามารถเนี่ยไปลองใช้ดูนะครับเนี่ย ตั้งใจมากเลย
ตอนนี้ผมอยากให้ย่ำเท้าเป็นจังหวะ
น่ารักน่ารัก
ย่ำเท้าก่อน
และอย่างวันนี้เนี่ยได้วิชาความรู้อย่างไรบ้าง
อย่างน้อยๆเรากล้าที่จะ ขยับตัวมากขึ้นเรากล้าที่จะโยกเรากล้าที่จะใช้ทุกร่างกายไม่ว่าจะเป็นขาเป็นแขนของเราเงี้ยครับสื่อสารกับทุกคนได้ว่าเฮ้ยเรากำลังสนุกอยู่ทอฟฟี่จะเป็นคนที่ใส่ใจกับลูกศิษย์ไม่ว่าจะตาดีตาบอดอะถ้าเกิดอยู่ในวงเราแล้วเงี้ยครับคือเขาจะคอยถามอยู่ตลอดว่าตอนนี้เป็นไงบ้างโอเคอยู่นะ
ครับ
ทันหรือเปล่าอะไรมาเนี้ยเพราะว่าเขา
อื ม
ตั้งใจคือใช้หัวคิดแล้วก็จิตใจในการที่จะ ดูแลคนในวงทุกๆคน
ถ้าเพื่อนเราอยากหมุนเราจะพาเพื่อนหมุนยังไง พี่ไอหมุน เยี่ยมกูด
ถ้าพูดถึงทอฟฟี่
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเขา เชิงรูปธรรมเลยคืออะไรบ้าง
นี่รู้สึกว่าฟี่เป็นคนที่แบบสู้มาก เพราะว่าฟี่อ่ะหมั่นฝึกฝนตลอด ฟี่หลุดออกจากความกลัวตลอดเวลา ฟี่กล้าที่จะลองทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยได้ทำตลอดเวลา คนทั่วไปนะ บางทีคนทั่วไปกลัวก่อนละ ความกลัวเกิดจากความคิด เกิดจากความไม่รู้ พอเราไม่รู้เราจะกลัวไปแล้ว เราจะตั้งกรอบให้กับตัวเองแล้วว่ายังไงเราก็ทำไม่ได้ แต่ฟี่เป็นคนที่เหมือนกับว่าหลุดออกจากกรอบนั้นนะคือฟี่จะเป็นคนที่ลองก่อน ได้ไม่ได้สู้กันข้างหน้า ดีกว่าคนที่ไม่ได้ลองก็คือเข้าทุนไม่ได้อะไรเลย
มองเห็นศักยภาพหรือเห็นอะไรในตัวศิลปินท่านนี้
พี่ทอฟฟี่เขาเป็นคนที่ alert แล้วเขาเป็นคนที่มี power ในการทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เขาก็เป็นกระบอกเสียงคนหนึ่งที่เราได้รู้ว่าคนตาบอดเขาเป็นอย่างเงี้ยแล้วเรามีภาพในหัวที่เปลี่ยนไปต่อคนตาบอดเราอยากให้คนอื่นลองได้สัมผัสดูบ้าง
ฝันของเรา ถ้ามีโอกาสจะทำอะไร
ผมอยากเป็นผู้กำกับ ละครเวทีที่ตัวเองสามารถเขียนกำกับเองได้สักเรื่อง
โอ้ ครับ
แต่ละครนี้ผมรู้สึกว่าต้องเป็นละครที่เขาต้องยอมรับในฐานะที่ผมเป็นผู้กำกับคนหนึ่งไม่ใช่คนมองไม่เห็นนั่นคือเป้าหมายของผม
สิ่งที่เราลุกขึ้นมาทำแบบนี้เราจะพิสูจน์หรือว่าจะบอกอะไรกับเขา
ผมเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจ
อ๋อ
แต่ก่อนผมพยายามหาว่าผมจะยึดใครเป็นไอดอลของผมหรือว่าเป็นต้นแบบให้ผมได้บ้างไม่มี
อืม ครับ
<laughs> ไม่มีเลยถ้าผมจะเลือกสายการแสดงใครวะเนี่ยไม่มีแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมคือการปูทาง
อืม อืม อืม
เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหรือใครสักคนขอแค่น้องๆเชื่อและทำมันแล้วก็ตั้งใจกับมันก็พอ
ผมเชื่อว่าใครที่ติดตามดูรายการวันนี้นะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงณเวลานี้ก็คงจะอมยิ้มนะครับแล้วก็เห็นถึงความมุ่งมั่นและก็ความสามารถของผู้พิการทางสายตานะครับคุณผู้ชมครับสังคมไทยจะน่าอยู่ได้นะครับถ้าหากว่าพวกเราทุกคนต่างตระหนักเห็นคุณค่าและก็ให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันทางสังคมด้วยความเอื้ออาทรนะครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับติดตามรายการก้าวที่กล้าได้ใหม่สัปดาห์หน้าผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ